สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่ย่านพระโขนง โดยวันนี้เราจะท่องเที่ยวด้วยการท่องเที่ยวทางเรือค่ะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือริมคลองพระโขนง เป็นสถานที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเส้นทางทางน้ำในการสัญจรสำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ค่ะ โดยมีท่าเรือทั้งหมดนะคะ สิบหก ท่าด้วยกันค่ะ เริ่มจากตรงนี้ท่าเรือคลองพระโขนงไล่ยาวไปตลอดเส้นจนถึงท่าเรือตลาดเอี่ยมสมบัติค่ะ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และจะมีเรือไว้คอยบริการทุกๆครึ่งชั่วโมงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเดินทางสาธารณะที่เชื่อมต่อระบบการเดินทางล้อรางเรือในกรุงเทพมหานคร ที่ทำให้การเดินทางของประชาชนนั้นมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
เส้นทางการท่องเที่ยวของเราวันนี้ก็จะลัดเลาะริมคลองไปตามสถานที่สำคัญสำคัญที่น่าสนใจ แวะชมตำนานรักอันบริสุทธิ์ ณ วัดมหาบุตร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า วัดแม่นาคพระโขนง รวมไปถึงร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดยางพระอารามหลวงที่มีความเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี นอกจากนี้เรายังจะได้เที่ยวชมมัสยิดอัลกุบรอ มัสยิดแห่งแรกของคลองพระโขนงซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และในช่วงที่เราบันทึกเทปรายการเป็นช่วงของเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิม เราจะได้พบกับสตรีทฟู้ดอาหารฮาลาลที่ประชาชนในย่านนี้จะนำอาหารออกมาเรียงรายขายให้ประชาชนได้เลือกซื้อของอร่อยกลับไปรับประทานกันด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าสตรีทฟู้ดที่กู๊ดพูดถึงนี้จะมีวางจำหน่ายแค่ในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้นนะคะ คลองพระโขนงเป็นคลองธรรมชาติที่มีลักษณะคดเคี้ยว มีความยาวทั้งสิ้นประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ปัจจุบันคลองแห่งนี้ได้กลายมาเป็นเส้นทางการคมนาคมสัญจรทางน้ำที่สำคัญของประชาชน เพราะเป็นคลองที่เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา คลองพระโขนง คลองประเวศบุรีรมย์ ไปจนถึงแม่น้ำบางประกงเลยนะคะ โดยคลองแห่งนี้มีท่าเรือทั้งหมด สิบหก ท่า เริ่มจากท่าเรือคลองพระโขนง ยาวไปจนถึงท่าเรือสุดท้าย คือท่าตลาดเอี่ยมสมบัติค่ะ ท่าแรกที่เราผ่านมาก็คือท่าเรือวัดใต้ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวง เมื่อมองจากเรือขึ้นไป เรายังจะได้เห็นสวนข่อยดัดที่อยู่ริมคลอง และบริเวณรอบๆวัด ซึ่งเป็นต้นข่อยเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ
นั่งเรือมาไม่ไกลเลยนะคะ เราก็มาถึงที่นี่ค่ะ ท่าเรือวัดมหาบุตร เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในวัดไปชื่นชมตำนานความรักบริสุทธิ์ของแม่นาคพระโขนง และไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารหลวงพ่อยิ้มกันค่ะ
เมื่อเดินเข้ามาด้านในวัด เราก็จะพบกับศาลแม่นาคหรือย่านาค เราจะได้เห็นว่าศาลแห่งนี้จะมีชุดไทยจำนวนมากที่ประชาชนนำมากราบไหว้ขอพร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรในเรื่องของความรัก โชคลาภ ขอบุตร และเรื่องของเกณฑ์ทหาร หลังจากที่กูได้ขอพรกันไปแล้ว บริเวณจุดใกล้ๆกับศาลแม่นาค ยังมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ด้วยศาลแห่งนี้ประชาชนจะนิยมมาขอพรในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องการงาน การเรียน และสำคัญคือเรื่องโชคลาภค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีอุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม ภายในประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ตั้งอยู่กลางแจ้งใต้ร่มไม้ใหญ่ ให้ประชาชนที่ศรัทธาได้สักการะกันอีกด้วย เดินมาอีกนิด กู๊ดก็มาแวะสักการะขอพรจากหลวงพ่อยิ้ม ภายในวิหารหลวงพ่อยิ้มวิหารแห่งนี้เป็นวิหารเล็กๆ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อยิ้ม ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระพุทธรูปอีกหลายองค์ สังเกตว่าคนที่มากราบไหว้หลวงพ่อยิ้ม มักจะเสี่ยงเซียมซีควบคู่กันไปด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งท่าเรือที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือท่าเรือวัดยางพระอารามหลวงค่ะ ตอนนี้เรือมาแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปล่องเรือชมคลองพระโขนงกันต่อกัน
บรรยากาศสองฝั่งคลองพระโขนงมีความร่มรื่นและเงียบสงบเป็นอย่างมาก กูได้เห็นบ้านเรือนเก่าแก่ วิถีชีวิตของคนริมน้ำ ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญในระบบการเดินทางที่เชื่อมโยงล้อรางเรือ จึงมีการปรับทัศนียภาพคูคลองให้ดีกว่าในสมัยก่อน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนริมน้ำค่ะ
ถึงแล้วค่ะ วัดยางพระอารามหลวง เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงของที่นี่กันค่ะ
วัดยางพระอารามหลวงตั้งอยู่ในซอยอ่อนนุช ยี่สิบสาม ถนนอ่อนนุช เราสามารถเดินทางมาได้ สอง เส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางน้ำอย่างที่กู๊ดเดินทางมา หรือจะมาทางถนนอ่อนนุชก็ได้ค่ะ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่สร้างมาอย่างยาวนาน คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ตามตำนานเล่ากันว่ามีหลวงพ่อโต พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยที่สร้างขึ้นจากไม้แกะสลัก ได้ลอยมาหยุดบริเวณท่าน้ำหน้าวัด ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆวัดในสมัยนั้นเป็นชาวลาวที่อพยพย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อโตขึ้นมาตั้งไว้ในวัดเพื่อกราบไหว้บูชา ปัจจุบันพระพุทธรูปหลวงพ่อโตที่กล่าวถึงประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหาร
คุณผู้ชมคะ โดยความที่คลองพระโขนงนั้น เปรียบเหมือนกับสายน้ำที่เชื่อมโยงสังคมพหุวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน สถานที่ต่อไปที่จะพาไปนะคะ ก็คือมัสยิดอัลกุบรอ มัสยิดเก่าแก่ริมคลองพระโขนงค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยเรือสาธารณะนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ
มัสยิดอัลกุบรอ หรือสุเหร่าใหญ่คลองเคล็ด เป็นมัสยิดแห่งแรกของคลองพระโขนง สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง เป็นอาคารปูนทรงปั้นหยา ประดับปูนปั้นลายพวงดอกไม้ พร้อมศาลาริมน้ำเป็นเรือนไม้ทรงขนมปังขิง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีโรงเรียนอัลกุบรอด้านหน้ามัสยิด ซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับสอนศาสนาอิสลามให้กับประชาชนในย่านนี้อีกด้วย
คุณผู้ชมคะ เนื่องจากช่วงที่เรามาถ่ายทำรายการนั้น เป็นช่วงเดือนรอมฎอน ทำให้ประชาชนชาวมุสลิมจะมีการถือศีลอดกัน ซึ่งในทุกๆวันในช่วงเย็น ตอนประมาณ สี่โมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะคะ ประชาชนชาวมุสลิมก็จะนำอาหารคาวหวานหลากหลายชนิด มาวางขายกันอยู่บริเวณด้านหน้าตลาดเอี่ยมสมบัติเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารฮาลาลอร่อยๆซื้อกลับไปทานที่บ้านกัน
เมื่อกู๊ดเดินมาถึงก็พบกับอาหารฮาลาลละลานตาเต็มไปหมดเลยนะคะ อยากจะบอกว่าบริเวณริมฝั่งถนนตรงนี้ เราจะได้เห็นหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเองนะคะ โดยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะมาวางขายกันในช่วงเดือนรอมฎอน เพื่อให้พี่น้องชาวมุสลิมได้เลือกซื้ออาหารกลับไปละศีลอดกันที่บ้าน
ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชม เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นตอนนี้เราได้อาหารอร่อยๆกลับไปรับประทานที่บ้านเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะคะ การที่เราได้มาล่องเรือคลองพระโขนงในวันนี้ได้มาท่องเที่ยวเนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงสังคมพหุวัฒนธรรมในชุมชนอ่อนนุช ที่อยู่ด้วยกันด้วยความรักและก็ความสามัคคีค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ สำหรับคำถามวันนี้มีอยู่ว่า ศาลแม่นาคพระโขนงตั้งอยู่ที่วัดใด หนึ่ง วัดมหาบุตร สอง วัดยางพระอารามหลวง ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทาง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division